哦哦。Oh, oh. um hmm ไม่มีคนไม่ลงไม่ได้ลงที่ทองเออไม่มีอะไรเลยว้ววตาลวะอะ

ที่มาช่วยแล้วเนาะแต่ไม่ต้องช่วยแล้วมั้งเหี้ยตายหาแล้วมั้งนาะอะไรวะบัตรอะยิงยิงเอาไว้ใส่ใจได้แต่มองเอ้อใส่มองได้ทั้งป่า อะไรวะได้เก็บใหม่ดลยเก็บอีกรอบนึงเก็บให้เก็บให้เอ้าไอ้เหี้ยอะไรไหวโธ่อาจารย์เผ็ดโคตรใจเลย

เก็บตีดเก็บตีโบตีโบตีเออเกบเด็กเก็บเด็กเออตกมังยโอคนไทยชอบใส่ใจ ไหนวะเด็ก็บัวโอเคเพื่อนอะไรวะ

มาดดมาดดนี่อย่าโดนไปดิเออเออเดี๋ยวมากระจายเลยวะล่ะแต่หมดวะเย็นเพื่อน mm <clears throat> ซื้ออะไรกันนาะเปิดฮะไอคน <tôi đi Ôi là chẳng à Huy Ê chạy nhanh đi Là bay Nè à yeah. ี่เข้าไปแล้วว่ะเอ็มหมอเต็มเลยเหรอไอ้เฮ้ยไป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 โอ้ บาลิต้านี่ว่ะเจอขนาดก็เฮ้ย

Ờ Đang luôn đi Hầu đi Tài đi Vẫn nha lại lê lê Chắc chắn đấy khóng chặt lấy à Ừ Ừ Ừ Tạp đột โอ้โจทพื้นลูกพี่นี่ก็เกินไปนะอืืเอาอของมันก็น่าเก็บเลยอ่ะ๊บนึงนะเข้าไปดูหน่อยได้มา Không oh, không oh, không oh, không oh. không có gì cái gì vậy nè? đây. Chạy sao ơi, shot đi, chạy shot đi. Lưu Hoàng. Tại tại lâu. Mình nhìn giặc của bên này là quá. về đây ไปให้สุดเต่าได่เต่าได่วัดชามกุย

เจ๋วเลยไม่มีคุณได้เกิดได้เกิดอ่ะวัดตาเกิดใจจังองขนาดน,นั้นเลยเหรอเงาให้แน่ดิดดอ๋อว่ะ กุ้ยาวถึงดำนะหลงมันนะกินเหรอกะเซียงเหรอไม่มีน้ำตาลนิดนึงน้อยกว่ากาแฟหน่อยมาติดกับแอมติดกับ ใจำลังจะยกวองนะยปดิเี่ัวันเลยตัวไล่ตัวกั้มเียน้เตียอเตียงอะไรอ๋อแสดงสายมัเล่นเก่งไม่ดูร้านขาว่ะเพื่อนกลอลยบักลอย เก็บแล้วโอ้ยมาปิกตู้ออาวออออยากกูจะล่วงแล้วไมมันลาบเบาตีนานอย่างไวตั้งสอาทีเนี่ย อะไรของมันวนะน่ะปุออยาออยาปุยยาเรียบร้อยโดนดักเก็บโดนดักเก็บแล้วมาล้วเพื่อนหลังอย่างวะนะอันเตอไปตัวได้ไหมเอาแเอ๊ะอะไรวะ ơi, ơi, đi độ, đốt tên, độ ai, độ, bup, họ hay, họ